สวัสดีครับ ขอนำผู้ชมทุกท่านมารับชมแบบจำลองเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2023 ถึง 2024 คู่บิ๊กแมตช์วันอาทิตย์ที่จะถึง 31 มีนาคมครับ เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดรังอิติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนของอาร์เซนอล ในส่วนผู้บรรยายวันนี้อยู่กับผมปิยพงษ์สงฆ์รับหน้าที่บรรยายผ่าน FC24 ในรูปแบบแบบจำลองเกมการแข่งขันนะครับสำหรับเกมคู่นี้ฟาดแข้งจริงอาทิตย์ที่ 31 มีนาคมครับตรงเวลาประเทศไทยครับ 4 ทุ่มครึ่งครับติดตามรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางทูพรีเมียร์ฟุตบอล 1 และ 2 ถ่ายทอดสดให้ได้รับชมกันนะครับสำหรับอาร์เซนอลครับอยู่จ่าฝูงครับ แข่งไปแล้ว 28 นัดครับมีทั้งหมด 64 คะแนนนำลูกได้เสียลิเวอร์พูลครับอยู่ 7 เม็ดครับก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลจะลงสนามไปก่อนครับในเวลา 2 ทุ่มกับไบรตันครับส่วนทางด้านซิตี้ครับทีม ทางด้านซิตี้ก็ตามหลังอาร์เซนอลครับจากฝูงแค่คะแนนเดียวครับนัดนี้ซิตี้เล่นในบ้านครับค่อนข้างได้เปรียบในเกมฤดูกาลของปีที่แล้วครับนัดแรกที่เอมิเรตสเตเดียมครับทางด้านอาร์เซนอลเอาชนะ1-0ครับเกมนัดนี้มาเยือนบ้างครับ ต้องชนะครับสำหรับอาร์เซนอลหากจะต้องการแชมป์ถ้วยใบนี้ครับ ค่อนข้างคู่คี่สูสีครับคู่นี้ครับมารับชมเกมกันต่อครับสำหรับวันนี้หากผิดถูกประการใดขออภัยผู้ชมทุกท่านครับรับชมเพื่อความสนุกสนานบันเทิงก่อนเกมฟัดแข้งจริงเท่านั้นนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ครับ เกมเริ่มมา 5 นาทีครับเจเรมี่โดกูมาทางซ้ายครับตกเข้าในที่ฮาแลนด์ครับโอ้โหจังหวะนี้ ไม่ได้ครับต้องย้อนขึ้นหลังให้อาเบรสโอ้โหบอลลอยโด่งมาขวาไปนะครับแรมเดลทุบไปก่อนครับแหม ไม่ปลอดภัยก็ไม่มั่นใจครับทุบไปก่อนครับ ตกกลับของอาร์เซนอลครับทรอสซามาทั้งที่เจ้าชินโยครับย้อนขึ้นไปที่ซินจินโก คิวิออ ผู้เล่นที่น่าจับตามองครับทางด้านมาตินโอเดการ์ดครับตัดกัปตันทีมของทางด้านอาร์เซนอลครับ ท็อปฟอร์มมากสำหรับฤดูกาลนี้ของมาตินโอเดการ์ดครับ เป็นหัวใจแดนกลางสำคัญมากครับสำหรับทีมเดอะกันเนอร์ครับ ซิตี้ก็ ประสบความสำเร็จมากมายครับจากการได้ทริปเปิลแชมป์ของฤดูกาลที่แล้วครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ได้ไปแล้วครับสำหรับซิตี้ครับโฟเดนครับให้ทางด้านฮาแลนด์เข้าขวายิงมุมแคบโอ้โหแรมสเดลครับโอ้โห จังหวะใบเหลืองของวิลเลียมซาลิบาครับ ก่อนหน้านี้ครับ พยายามจะหยุดฮาแลนด์โอ้โห เอาแล้วจะเป็นจุดโทษหรือเปล่าครับดูตรงนี้ครับนี่แหละครับโอ้โห ซิตี้ได้จุดโทษจากฮาแลนด์ครับ ลุกขึ้นมายิงเองในนาทีที่ 14 จะเป็นอย่างไรครับฮาแลนด์โอ้โหหลอกหน้าเท้าครับเข้ามุมขวาของตัวเองครับ 1-0 ครับซิตี้ขึ้นนำอาร์เซนอลครับจากเอริงบราวฮาแลนด์ครับ โอ้โหนี่ครับกองเชียร์ของซิตี้ครับ ได้เฮก่อนครับ นี่ครับ แรมสเดลพุ่งไปคนละทางครับเอริงเบลฮาแลนด์ครับ ณชั่วโมงนี้เป็นศูนย์มาหมายเลข1ครับโอ้โหเอริงเบลฮาเลนครับในนาทีที่15ครับซัดจุดโทษให้ซิตี้เจ้าถิ่นขึ้นนำอาร์เซนอลครับ เอาครับลูกทีมของ เตต้าครับจะแก้ไขอย่างไรครับหูจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับดิแคลนไรซ์ เป็นไว้ครับ ยังเลาะได้ครับฝืนๆให้ทางด้านไคฮาแวร์ตครับวันนี้ได้ลงทางกลับขวาแทนบุกโยซาก้าครับที่มีอาการบาดเจ็บ กวาดิออครับยังบังอยู่ เอาจูเลียนอาวาเรส โอ้โห ผ่านไปไม่กี่นาทีครับ3เหลืองครับโอ้โห ทุ่มของซิตี้โดยกวาดิออครับให้กับเจเรมี่โดกู ทางซ้ายของกวาดิออครับพาลุยมาให้กับฮาเลนครับ ฮาเลน เลาะทำทางได้สวยแล้วให้ทางซ้ายที่โดกูครับโดกูมีความเร็วอยู่แล้วครับโดกูหักมาจ่ายย้อนคืนให้ที่โรดี้เดอะบอยไม่ส่องให้กอดีโอโอ้โห 2-0 ครับซิตี้ขึ้นนำครับ โอ้โห ตรงกลางของอาร์เซนอลเหมือนจะมีปัญหาครับโอ้โห นี่ครับกวาดิออครับจริงๆจะเห็นในภาพว่ามาทางซ้ายก็เริ่มจากเขานะครับ แล้วเดอะบอยไม่ยิงเองจ่ายใจกว้างมากครับให้กวาดิออโอ้โหซัดเสาแรกตรงนี้ หายแล้วครับ 2-0 ครับซิตี้ขึ้นนำโอ้โหดูเบี่ยงครับ ปัดยากอยู่แล้วครับแรมสเดลครับซัดอย่างนี้ครับ 2-0 ครับซิตี้ขึ้นนำอาร์เซนอลครับจากกวาดิออในนาทีที่ 23 ครับ ห่างกัน 8 นาทีครับได้ประตูที่ 2 แล้วครับสำหรับทางด้านซิตี้ครับ ยุ่งนะครับอาร์เซนอล เบนไวส์ เบนจามินไวส์พาลุยมาให้ทางขวาฮาแวร์ตตบมาข้างในเบนไวส์ให้ตรงกลางที่กาเบรียลเกซุสโอ้โหไม่ยิงจังหวะแรกโอเดกาซ้ำอีกทีไม่ได้ครับโอ้โหรูเบนดิอาสต้องซัดก่อนครับโอ้โหจังหวะของอาร์เซนอลเกือบได้ประตูตีไข่แตกครับ เอาครับยังขึงกันใหม่ครับอาร์เซนอล คีวีออ พยายามจะนวดไปเรื่อยครับ ดิคแคนไรส์ให้กับซาลิบา ไปเสียท่าฮาแลนด์ครับแม่ จุดโทษนั้นให้ซิตี้ครับแล้วก็ทิ้งห่างไป 2-0 แล้วโอ้โห เอาครับฮาแวร์ตครับ กวาดิออครับวันนี้โชว์ผลงานได้ดีครับมี1ประตูไปแล้วครับสำหรับกวาดิออโรดี้ ฮาแลนด์ เอริงเบลฮาแลนด์ครับ ไปข้างหน้ายังไม่ได้ครับต้องรอเพื่อนก่อนโอ้โหแต่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับทางซ้ายของฮาแลนด์ครับ ฮาแลนด์พามาทางซ้ายยังไม่เปิดเข้าในได้ที่อาวาเรส ให้ฮาแลนด์อีกทีทางซ้าย อาวาเรสตรงกลางดีดมาโดกูเข้าขวายิงไม่ถนัดให้โฟเดนทางขวามาที่วอลเกอร์โอ้โหโดนซาลิบาบล็อกไว้ได้ครับ ยังแก้ไขครับซาลิบา คืนมาที่ซิเจนโก้ครับตั้งกันใหม่ครับสำหรับอาร์เซนอลครับโอ้โห ต้องชม วิลเลียมซาลิบาครับแก้ตัวได้สำเร็จครับ คีวิออครับ ตรงกลาง ไลส์ ซิเชนโก้ ให้ทางซ้ายที่จอจินโยครับหายจากเกมครับ ติดวอลเกอร์อีกครับโอ้โหก็ไปข้างหน้าไม่ได้ครับทางด้านอาร์เซนอลครับโดนซิตี้ดักได้ตลอดครับ เควินเดอบรอย คลายวอลเกอร์ เข้าสู่ช่วง 5 นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับซิตี้เจ้าถิ่นยังนำอาร์เซนอลอยู่ 2-0 ครับจากฮาแลนด์แล้วก็กัวดิออครับ มาร์ตินโอเดการ์ดครับกัปตันทีมของอาร์เซนอลครับ ให้มาที่ไว้ต่อที่ซาลิบา ดิแคนไรส์ โดนตรงกลาง pressing ของซิตี้ครับ ขึ้นหน้าไม่ได้ครับต้องปั้นกันใหม่ครับ เน้นๆของอาร์เซนอลครับโอเดการ์ดตรงกลางทิมโอ้โหบอลมันยาวไปครับ โดนกาดิออก็มาเก็บไว้ได้ครับทดเจ็บครึ่งแรก1 นาทีครับ ก็จบตรงนี้ครับที่อีติฮัดสเตเดียมครับซิตี้2อาร์เซนอล0ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่กลับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ กลับมารับชมเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันต่อครับในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 คู่บิ๊กแมตช์วันอาทิตย์ที่ 31 4 ทุ่มครึ่งครับซิตี้เล่นที่อีติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนของอาร์เซนอลครึ่งแรก 2-0 ครับซิตี้นำจากทางด้านเอริงเบลฮาแลนด์แล้วก็กวาดิออครับ เกมของซิตี้นั้นดูดีกว่าทางด้านอาร์เซนอลครับอาร์เซนอลโหมีโอกาสยิงไม่จะแจ้งมากครับแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ ฟรีคิกของอาร์เซนอลครับโดยโอเดการ์ดครับ เกือบ30หลาครับหลอกให้ทางด้านเกซุสโอ้โหเกือบจะยิงทีมเก่าบอลมันสูงขึ้นไปครับ กลับเยี่ยวเกซุสครับ กลับมายืนทีมเก่าอย่างซิตี้ครับ ตั้งเตะจากประตูครับ วันนี้ใช้โอเตก้าโมเรโน่ครับ ทางด้านแอนเดอร์ซอนของซิตี้ครับผู้รักษาประตูชาวบราซิลครับยังมีอาการบาดเจ็บครับนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลครับ พลาดท่าไปใส่ทางด้านดาวิดนุนเยสครับ เกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับโหซิตี้เจอของแข็ง2นัดติดครับ นัดที่ผ่านมาเสมอลิเวอร์พูล 1-1 ครับ แต่ก็เข้ารอบรองฟุตบอล FA ครับสามารถจะไปป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่าครับต้องดูเกมกันต่อไปครับเจเรมี่โดกูเข้าขวาลูกนี้โอ้โหไม่ผ่านแรมสเตลครับ โอ้โหจังหวะทักทายของ โดกูครับซัดด้วยขวาไม่ถนัดมากมายแต่โอ้โห มุมนั้นได้ลุ้นเลยครับ ตกกลับของอาร์เซนอลโดยมาร์ตินโอเดการ์ดครับ ให้ข้างหน้ามาที่เรียนโดทอสซาครับ ไม่มีมาตินนารี่ครับวันนี้ ซาก้าก็ไม่มีครับเอายังเลาะไปได้สวยครับ ทอสซาโอเดกาดไหลมาดิแคนไลท์ตบมาโอ้โหกวดีออฟวันนี้เยี่ยมจริงๆครับดักทางถูกไว้หมดเลยครับโอ้โห โอ้โห โดกูครับนี่ครับโชว์สเต็ปเลยครับโอ้โหทางขวามีว่าง2ครับโฟเดนวอลเกอร์ก็เติมเข้ามาแล้วก็เป็นทางด้านโดกูโอ้โหขวาที่2ของโดกูยังไม่รอดแรมสเดลครับ จะเปลี่ยนครับทางด้านซิตี้โดกูออกโอ้โห ส่งแจ็คกิลิสเข้ามาครับอาร์เซนอลก็ออกครับทางด้านฮาร์เวตครับ ซาก้าครับเข้ามามาเตลลี่ก็มาแทนเรนโดทอสซาครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเดี๋ยวแวบๆนึงครับ จังหวะนี้ของเดอบรอยครับ เดอบรอยให้กับกิลิส กิลิสตบมาตรงกลางที่โรดี้กิลิสมาที่ฮาแลนด์เข้าซ้ายถึงบล็อกไว้ครับโอ้โห1 ชั่วโมง1 นาทีผ่านไปยัง 2-0 ที่ ซิตี้ขึ้นนำอาร์เซนอลครับ กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับ คีวีออ คืนหลังมาสุด ที่แรมสเดลนะครับ ปั่นกันใหม่ครับซาลิบา มี1เหลืองจากครึ่งแรกแล้วครับจุดโทษของฮาแลนด์ครับโหนี่ครับโอ้โห จะประมาทไม่ได้ครับ ดิแคนไรส์ เจ้าจินโยให้กับซาก้า กาเบรียลเกซุสกับเรียโดทอสซาครับไม่ผ่านอาคันชีครับ ฟิลโฟเดนให้กับอาบาเดรส ทางขวามีชี้โอ้โหดิแคนไลท์ครับสไลด์ลูกนี้ก็ยังโอ้โหเก็บไม่ได้ครับทางด้านซิตี้ครับเดอะบรอย ตรงกลางมาที่กิลิสได้ซองกิลิสโอ้โห แรมสเตลวันนี้ต้อง ออกแรงเซฟไว้ โอ้โหค่อนข้างเยอะครับ 3-4 จังหวะของโดกู2กิลิส1ครับมุมเดียวกันหมดครับ เปลี่ยนตัวครับ ซินบาครับลงมาแทนไว้ครับโอ้โห ไม่ใช่ครับซินบาจะมาแทนไว้ได้ไงจะป้าครับโอ้โห มองไม่ทันครับเบนจามินไว้ของอาร์เซนอลนั้นออกครับแทนกราเบียล ขออภัยจริงๆครับ มั่วจริงๆครับ เข้าสู่ช่วงที่10 นาทีสุดท้ายครับ อาร์เซนอลยังตามอยู่ 0-2 ครับ ซาลิบา คืนเลยครับโอ้โหโดนทางด้านซิตี้มา press เร็วครับ บนกรอบปากเขตโทษของฝั่งตัวเองครับแรมสเดล ยังแก้ออกมาได้ครับ บีบนี่ครับของซิตี้ครับโอ้โห press เร็วนะครับ บุกโยซาก้าครับคืนมาที่วิลเลียมซาลิบา มีหอมแดงมาแล้วก็ข้างบ้านโอ้โห ไม่ตายเนี่ยมาขายตรงนี้ครับโอ้ดิแคนไลส์ กับเบียร์มาตินาลี่ครับออกทางซ้ายคีวีออ จังหวะผ่านบอลครับอาร์เซนอลเยอะกว่าครับดีกว่าแล้วแต่สุดท้ายท้ายสุดครับจังหวะสุดท้ายอะ ซิตี้นั้นคมกว่าโฟเดนให้กับฮาแลนด์ครับข้างในมีได้ขึ้นหรือเปล่าขึ้นของซาลิบาแทนครับโอ้ บอลมันสูงครับซาลิบาครับมีความสูงใหญ่ครับ ฮาแลนด์โดนคีวีออดักได้ครับ ดักได้ครับ โอเดการ์ครับ 10 นาทีสุดท้ายครับอาร์เซนอลจะแก้ได้สัก1เม็ดก่อนนะครับ โดนดักทางไว้ครับโอ้
35, Alexander Zinchenko.
จะเปลี่ยนนี่ครับ รอบนี้เป็นของซิตี้ครับกวอดีออครับแหมผู้ซัดประตูที่2ครับแทนอาเก้ครับเข้าไปแทนครับ มั่นใจครับทางด้าน กองเชียร์ซิตี้ครับฟิลโฟเดนให้กับวอลเกอร์ โฟเดน ฮาแลนด์ โฟเดนอีกครั้งครับ เอริงเบลฮาแลนด์ให้ทางขวาที่ฟิลโฟเดนโยกได้สวยครับวอลเกอร์เติมเข้ามาแล้วโอ้โดนคีวีออครับดักแล้วก็โอ้โหตรงนี้จ่ายกลับหลังมาสวยครับแล้วเป็นเกซุส ได้บอลมาทางซ้ายเกซุสเข้ากรอบเขตโทษเกซุสได้ใส่ลูกเดียวโอ้โหเต็มตะข่ายครับยิงทีมเก่าจนได้ครับกาเบรียลเกซุส โอ้โห ความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆครับกาเบรียลเกซุส โอ้ดูจังหวะภาพช้างนี่ครับเนี่ยครับโซโล่มาครับ ซิตี้นั้นไปปล่อยครับโอ้โหโดนโอ้โหหลังหักเลยครับนี่ แล้วซัดเสาแรกครับคมกริบครับกาเบรียลเกซุส โดนเด็กเก่าครับลูกทีมเก่าครับโอ้เป๊ปเซ็งครับ 1-2 ครับกับอีก5 นาทีสุดท้ายครับอาร์เซนอลครับ เอาครับมีความหวังครับลูกทีมของมิเกลออร์เตต้าครับ ยังไงเลยครับเกมนี้ จะจบแบบไหนครับอีก5 นาทีสุดท้ายยังไม่รวมทดนะครับ โรดี้ให้กับฟิลโฟเดนครับ ฮาแลนด์ โอ้โหลุม2ลุม3ครับ ฮาแลนด์ตรงกลางเบเดโดสินมาตอกส้นมาที่กิลิสแล้วให้เป็นฮาแลนด์กดขวาโอ้โห โอ้โหปิดกล่องไปเลยครับเอริงเบลฮาแลนด์ครับซัดประตูที่2ของตัวเองครับ ช่วยให้ซิตี้ทิ้งไป 3-1 ครับโอ้โห เราเหลือเวลายังไม่ทดเจ็บไม่รู้ว่าจะทดกี่นาทีด้วยครับโอ้โหซิตี้กองเชียร์น่าดีใจไปแล้วครับ โอ้ ยุ่งนะครับอาร์เซนอลครับก็อย่างฤดูกาลที่แล้วครับ อีก 6-7 นัดของอาร์เซนอลครับเกือบจะได้แชมป์มาโดนซิตี้แซงครับโดนโอ้โหมาเจอ กันครับ9 นัดสุดท้ายครับนัดนี้เป็นนัดที่29ครับโอ้โห ฮาแลนด์ครับคมกริบกับยิงด้วยขวาในนาทีที่90ครับให้ซิตี้ครับทิ้งห่างอาร์เซนอล 3-1 ครับ ทดเจ็บ4 นาทีครับ เจ้าจินโญ่ ต้องเร่งให้มากกว่านี้ครับอาร์เซนอลครับหากจะต้องการ1แต้มที่เอดิฮัสนี่ครับ คีวีออ ราเบียมันเตนารีครับ ขึ้นเร็วไม่ได้ครับดิคันไลส์ ไลส์ ถ่ายทางขวากาเบรียลก็จบเกมตรงนี้ครับซิตี้ทำได้ครับเอาชนะอาร์เซนอล3-1ครับ ซิตี้ได้2ประตูจากเอริงบาวฮาเลนแล้วก็กรอดิออครับส่วนทางด้านเด็กเก่าของเป๊ปครับทางด้านกาเบรียลเกซุสครับตีไข่แตก 2-1 ครับ โอ้โห ซิตี้3อาร์เซนอล1ครับวันนี้ก็ต้องโหลาไปก่อนครับผิดถูกประการใดก็ ขออภัยจริงๆนะครับพบกับเกมจริงในวันอาทิตย์ที่31 4 ทุ่มครึ่งครับถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ฟุตบอล1 2ครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ในการรับชมแบบจำลองเกมผ่าน FC24 ในรูปแบบแมตช์จำลองเกมการแข่งขันนะครับอาจจะมีคลิปใหม่ๆคู่ใหญ่ๆให้ได้รับชมกันไปเรื่อยๆครับหากใครชอบก็ฝากคอมเมนต์มาครับอยากให้พากย์ทีมไหนครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ